เออมันยากอะขแพมมาเลยรถเราขาวมื่อคืนนี้กเทางกำมันนีจางเขวะปนะกฤดสองแรงไน่น่ะอะไรหรโอ้พี่น้องลายชื่ไปมาเน Hello

อ่าไม่กอนมาวฮัลโหเปิกไวันนี้เปาปีเปิววปปงไงวนันละจุดเป็นบันใครก่านาานั้นแถวไว,ว้คำก่อาสองแถวเนี่เออปิ้กปแล้ววะ่ะอ๋า

bộ ba mới xin gặp biển riêng mấy, à lồng bữa nay biển riêng

กีกฏเดิมคำว่านะตั้งตั้งมากล้าขำกว่าแล้วอะ่ะเดี๋ยวก็กว่าอะไวกว่าอะไรเรื่องมั่วมีเรื่องในการขึ้นชีวิตชีพของมนะ่องคาร์ด quá lấy đem mua chuột máy bay thang cả đang vào khám mới thấy ú kheo này căng quả dở bữa này căng này đây ngày phải luôn ha ta siêu đây Chị sẽ nấm ăn ở một tăng đây ạ ăn ở một tăng đây này Quá mà Ờ, mà này thịt Thiên, thiên cháy yên quần tốt ตัรกรกวก็หยับใจใจใแบบพี่เทีย่ยวว่ะขนาดนั้นหางมันมีบินตั้งไรตั้งดีเินขนาดนั้นเมื่อวานะนา่ะก็ อันเป็นขีสังขีรถเครองวอมี ทำาแทงพืดเลยเอา้าวดงนั้ได้ตั้งในหยับุ่งเขาเยหลุดในแม่นอ่านบูหนสียงเรานะ้ขาร่าง3ามสีวันนะ่ะ

감정당.